สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่อวานพี่อุ๊สอนวาดแพนเค้กเป็นรูปเต่าทองใช่ไหมคะ วันนี้พี่อุ๊ก็จะวาดแพนเค้กนะคะ เป็นรูปกระต่ายบิงนะคะ ให้น้องๆดูนะคะ อันนี้ก็คือวาดให้ดูเนาะ เพราะว่าอาจจะซับซ้อนไปหน่อยน้องๆ อาจจะยังไม่ชำนาญพอที่จะวาดตามนะคะ แต่บางคนก็อาจจะวาดเก่งกว่าพี่อุ๊ก็วาดไปด้วยกันนะคะ บิงนะคะ อันเนี้ยมันเป็นตัวละครใน ซีรีส์เรื่องบิงบันนี่นะคะ เป็นการ์ตูนสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ของต่างประเทศนะคะ ในเรื่องเนี่ยบิงที่เป็นกระต่ายสีดำตัวนี้นะคะ เป็นกระต่ายน้อยอายุ 3 ขวบนะคะ ในการ์ตูนเนี่ยเขาค่อนข้างจะร่าเริง แล้วก็เป็นกระต่ายที่มีพลัง แล้วก็ เป็นตัวเอกของซีรีส์เลยก็ว่าได้นะคะ ลักษณะการแต่งตัวของบิงนะคะ บิงชอบสวมเสื้อยืดสีเขียว แล้วก็ใส่เอี๊ยมนะคะ ลายตารางสีแดงนะคะ แบบที่พี่อูกำลังจะวาดให้น้องๆดูนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบสีดำขาวนะคะ ซึ่งมีขอบข้างล่างเป็น สีส้มนะคะ แล้วก็ชุดเอี๊ยมของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มสีส้มขนาดใหญ่ด้านหน้านะคะ เขามีม่านตาสีเขียวนะคะ อยู่ด้านในใกล้ๆกับขอบตาดำของเขานะคะ แล้วก็หูของบิงเนี่ย ยาวมากนะคะ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือการสะบัดเสียงให้มีเสียงดังนะคะ แล้วก็มีคำพูดติดปากของเขานะคะ ซึ่งเขาจะพูดว่า Hoppity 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 วู้ นะคะ อันนี้ก็ นี่เป็นคำพูดติดปากของเขานะคะ ถ้าน้องๆเคยดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็มาเล่าให้พี่อูฟังก็ได้นะคะ ว่าพี่อูเนี่ย พูดคำพูดติดปากของน้องบิงเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วบิงเนี่ยก็มักจะไปไหนมาไหนกับฟลอปอยู่เสมอนะคะ ว่าไปแล้วเรื่อง รายละเอียดของบิงคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ระหว่างนี้ที่พี่อูกำลังวาดนะคะ น้องบิงให้น้องๆดูนะคะ พี่อูก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกระต่ายให้น้องๆฟังดีไหมคะว่า เผื่อน้องๆเนี่ยอาจจะอยากเลี้ยงกระต่ายนะคะ พี่อูเนี่ยเคยเลี้ยงกระต่ายนะคะ ตอนพี่อูเด็กๆนะคะ เลี้ยงจนตัวใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าพี่อูเนี่ยไม่เคยมีความรู้เลยนะคะว่าน้องกระต่ายเนี่ยเขามีถึง4สายพันธุ์เลยนะคะ สายพันธุ์แรกก็คือกระต่ายแคระนะคะ ตัวเนี่ยก็จะเล็กกว่าชนิดอื่นนะคะ เช่นพันธุ์เนเธอร์แลนด์ดอฟนะคะ หรือพันธุ์โพลิชนะคะ หรือพันธุ์ดอฟโอโทนะคะ ที่พี่อูดูภาพอยู่เนี่ยก็ตัวเล็กน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้พี่อูก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า อ๋อ กระต่ายตัวเล็กๆเนี่ยมันคือพันธุ์นี้นั่นเองนะคะ พันธุ์ต่อมานะคะก็คือพันธุ์ขนาดเล็กนะคะ พันธุ์แรกนี่คือแคระใช่ไหมคะ พันธุ์นี้เป็นกระต่ายขนาดเล็ก สังเกตง่ายๆก็คือตัวเขาเนี่ยก็จะใหญ่กว่ากระต่ายแคระขึ้นมานิดนึงนะคะ สายพันธุ์ก็ได้แก่สายพันธุ์ Holland Lop นะคะ American Pussy Lop นะคะ แล้วก็ Mini Rex แล้วก็พันธุ์ดัชนะคะ ตัวโตขึ้นมานิดนึง ต่อมาก็จะเป็นกระต่ายสายพันธุ์ขนาดกลางนะคะ ก็จะใหญ่กว่ากระต่ายเล็กและก็กระต่ายแคระนะคะ สายพันธุ์ก็เช่น ซาตินแองโกลานะคะ แคลิฟอร์เนียน นิวซีแลนด์ไวท์นะคะ ที่พี่อูดูภาพอยู่ก็ค่อนข้างน่ารักเชียวนะคะ ต่อมาสายพันธุ์สุดท้ายก็คือกระต่ายขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะใหญ่จริงๆนะ บางทีก็ใหญ่พอๆกับ น้องหมาตัวเล็กๆได้เลยนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีสายพันธุ์ก็ได้แก่ Farming Giant Rabbit นะคะ French Lop นะคะ English Lop นะคะ แล้วก็ Checker Giant นะคะ ก็มีถึง4สายพันธุ์นะคะ แล้วน้องๆรู้ไหมว่าเวลาที่น้องๆเนี่ยเลี้ยงกระต่ายนะคะ น้องๆก็ต้องเข้าใจวิธีการเลี้ยงของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ไม่ควรทำกับน้องกระต่ายคืออะไรนะคะ อันนี้เนี่ยข้อแรกพี่อูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจผิดนะคะ เขาบอกว่า อย่าหิ้วหรือดึงหูกระต่ายเป็นอันขาดนะคะ อันนี้ไม่ควรทำนะคะ แล้วก็อย่าให้อาหารหรือขนมที่เป็นแป้ง เช่นคาร์โบไฮเดรตหรือว่าขนมปังนะคะ เพราะจะเกิดผลเสียกับกระต่ายนะคะ แล้วก็อย่าเลี้ยงกระต่ายให้เป็นแฟชั่นนะคะ แต่เลี้ยงให้เป็นแบบเพราะความรักแล้วเราอยากจะเลี้ยงเขา แล้วก็ศึกษาเขาด้วยนะคะ แล้วก็ น้องกระต่ายเนี่ย ไม่ควรที่จะอาบน้ำบ่อยเกินไปนะคะ อาบน้ำได้แต่ว่าประมาณ 3-4 เดือนครั้งก็พอนะคะ อันนี้ไปศึกษานะ พี่อูเองไม่เคยทราบว่าน้องกระต่ายเนี่ยอาบน้ำได้ พี่อูก็ไม่เคยอาบน้ำให้เขาเต็มที่ก็แค่แบบถ้าเลอะเทอะก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ ถ้าหากที่บ้านน้องๆเนี่ยมีเลี้ยงแมวอยู่นะคะ ก็ไม่ควรนำห้องน้ำแมวนะคะที่มีสารดับกลิ่นเนี่ยมาใช้ร่วมกับกระต่ายนะคะ ควรใช้ขี้เลื่อยหรือหนังสือพิมพ์แทนเพื่อความสะอาดนะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยถ้าอยากเลี้ยงน้องกระต่ายเนี่ยก็ต้องสังเกตเขาอยู่เสมอนะคะว่าเขามีอาการไม่ดื่มน้ำไม่กินอาหารขนร่วงซึมหรือว่ามีขี้มูกขี้ตาหรือเปล่า ถ้ามีอาการเหล่านั้นก็ควรจะพาไปพบแพทย์นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับน้องบิงแล้วก็วิธีการดูแลน้องกระต่ายนะคะ แพนเค้กรูปน้องบิงของพี่อูก็กลับด้านเสร็จเรียบร้อยพอดีนะคะ หวังว่าวันนี้น้องๆจะชื่นชอบแล้วได้รับประโยชน์จากพี่อูไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ PDF แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ